ยามสวยเนาะ เราได้มานั่งเผาหางจิบ นั่นก็คือหางจิบ ยกยก ถือว่าถือบ่ มายามจิบมายามจิบ ถือแต่ปลาตอง พุ่นปลาตองแต่คบโค มีแต่ขี้เหงื่อ
มันขาดที่ มันขาดที่
ข้างกับไม้ฮันละมี
เออเอาไปขัดทั้งพุ่นเออ
สองผัวเมียเขาเจ้า ดึงดึงยายดึงดึง ขี้เหงื่อลาย
ที่ที่ที่มันลงเรื่องมันลงไปจ่อ
แนมเบิ่ง นึกว่าปลา จั่ว เท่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  น้ำห้วยก็หลายหลาย
ตรงนั้นมันดึงจากกระสอบมามันเป็นทางเท่ที่นะ
ไปไปไปเทไปเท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 บัดนี้ เทเบิงเทเบิงบัดนี้แล้วก็ไล่คุบปลากัน ผู้ได้ถือไปเด้อพุ่นพุ่นพุ่นปลารถก็ถือไหมไง ปลารถปลาคอไหมไง นี่นี่ปลาคอนี่ นี่นี่ปลาคอนี่
โอ้ปลารถก็ถือด้วยเฮ้ยบัด
กระปิ้งก็ถือ
ไหน
อันเดียวโคตรอยู่เขาว่ากระปิ้ง แม่นบ่
ที่ดำก็สร้างวะ
บ่ บ่แม่นเอ้า
ปลารถนี่
ปลารถจักตัว
ไม่หักเห็นทีเดียว
อีหนูย่านกระปิงอีหันเด็ดปลาหูหูปลารถใหญ่
ปลารถโทษมาใหญ่แท้
หูปลารถใหญ่หูสิเมื่อเพนว่าถือเนาะ
อืม
บ่แม่นติดหรอ ปลารถใหญ่ปลารถใหญ่
เดียวแล้ว
อย่างสิ มันปลาขาวปลาขาวใหญ่ปลาขาวใหญ่ ปลาขาวใหญ่ เบิดระเบิดในกระสอบ ปลาปลาโอ้โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอาแม่เอาเอาไปจะได้
เอากระสอบใส่ใส่สำอันนะฮะ ปลาดุกปลาดุก ปลา อันเดียวปลาโค
โอ้ ยจะเป็นหน้าทางเลย
ใหญ่อาทิตย์ปลาโคก็ได้
ฮะนี่ก็ตัวนี้
เบิ่งปลาเค็ง ปลาเค็งก็ใหญ่อาทิตย์ เนี่ย
ตัวเดียวเหรอ
นี่
ก็ก็
ปลาโคกังเนาะ
ดูตัวเดียวค่ะ
เออ
อืม
นี่เด้ปรากฏ ปรากฏที่ว่ามันบ่ลง
อืมตัวเล็กตัวเดียว
เบิดเลยติ
ไม่ทำไมอีกวะ
เบิดเลย เบิดเลย
อ่าอ่าคือปีใช่ไหมเหรอ
ปีนี้มันเป็นปีอะไรตอนก็บ่ถือ จีบก็บ่ถือ ก็ได้บ่หลายให้เด้ปลาเค็งหน่อยยุ่มลงขึ้นนะเมียมันสิตาย
ใช่
อะไรในมือจ้ะ นี่คือหางจีบฮะ กำลังปล่อยลง น้ำไหลๆ น้ำหอยแล้ว ขึ้นบาทหนึ่งก็ประมาณสามนี้ ปลารดใหญ่
ไปกันในน้ำฮะ
ปลาคอ